บอลแรกสวย โคกะ
อืม
อัดลงไป หน้านี้ยังตีง่ายหน่อยเพราะว่ามีฮิกาชินะครับ คือถ้าบอลเข้าเนี่ยนี่ครับบล็อกมันจะตัวเล็กนิดนึงครับตัวนอก เทวดาเซิร์ฟ สามเมตรดรูอุ้
อืม
ยังลงเส้นครับ เหมือนจะสองที่สองใจครับอัจฉราพรจะดักหรือจะปล่อยครับสุดท้ายบอลเกี่ยวเส้นนิดนึง ดิวอีกแล้วครับแต่ว่าเซตนี้นี่เป็นดิวที่ฝั่ง JT เนี่ยได้เปรียบก่อนนะครับขึ้นนำก่อน ไคเซิร์ฟครับเป็นโอกาวะนะครับ ตอนนี้บอลเสิร์ฟต้องชัวร์เลยครับบอลแรกห่างหน่อยครับ โคกะเจอบล็อกสามยังไปรองได้ซึกดะ โคกะอีกทีหนึ่งติดธนากาครับ เสี่ยงไหมปั่นมาติดโคกะ โอ้คราวนี้บล็อกกระจุยเลยครับเรียบร้อยโดนเคาะลงไป
อือหือ นี่ยังมั่นใจยิงให้โคกะขั้นที่สามนะครับวันนี้แล้วโคกะดีขึ้นมาแล้วยิงครับเคาะใส่
ครับ
ยี่สิบห้าเท่าครับเซตที่สองนะครับ ยังไม่รู้ครับจะจบยังไง
สึกดะเซิร์ฟ เอาบอลแรกไม่เข้าดูยังได้ใส่ครับบอลสูง
อ่า
อุ้ยป้าย ไม่ทันแล้วครับแม่มันติดป้ายครับ ไม่มีป้ายเนี่ยมันจะออกแขนได้ถนัดกว่านี้นะครับ โอ้โชคดีไปครับ JT
เนี่ยครับจังหวะที่รับของอัชราพรครับวันนี้ตามไปแต่ว่าเล่นลำบาก
ครับ เนี่ยถ้าไม่มีป้ายมันล้วงถึงนะกลายเป็นมันล้วงไม่ถึง
ครับ
ยังเป็น set point ของ JT อยู่ครับฮิกาชิลงมาเสิร์ฟ ฮิกาชิเสิร์ฟลึกมากครับ โคกะไม่พลาดจริงๆครับเอาครับช่วงสำคัญวัดกันครับโคกะกับไอเดียดรู
อืม ในตอนนี้วัดใจกันแล้วครับแล้ววัดใจทางฝั่งของ NEC ด้วยครับว่าจะไล่เข้ามาได้ไหมครับจังหวะที่ขึ้นมาตีของโคกาดูที่ตีสวยมาก
ใส่เลยหรือเปล่าโคกะ บอลแรกยังเนียนอยู่ครับจ้าจ้าอืม วันนี้จ้าจ้าก็ไม่ค่อยพลาดนะจังหวะขึ้นบอลเป็นคะแนนตลอด จ้าจ้าเนี่ยเหลือนิดเดียวครับเหลือจังหวะอ่านบล็อกนะครับบางทีแกจะอ่านอ่านไม่ค่อยแม่นนะครับแล้วก็จะเคลื่อนช้าไปหน่อย นิชิกาวะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก เอาบอลแรกต่ำนิดนึงอัจฉรพรเจอบล็อกสองไม่สนครับ
อือหือ
ใส่ลงไปเลยยี่สิบเจ็ดเท่ากัน
นี่บล็อกใหญ่มากเลยครับโอ้โหทั้งจาจ้าเลยครับทั้งดรูเลยครับสองคนโอ้โห
ครับ
แต่อัจฉราพรตีแบบไม่กลัวเลยครับ
แต่แต้มแบบนี้ก็ไม่ควรพลาดนะถ้าพลาดเนี่ยอาจจะส่งผลต่อความมั่นใจเลยเหมือนกันนะครับแต้มสำคัญ
อ่า
ฮิโนเอะเซิร์ฟ เซิร์ฟยอดมา ดูติดบล็อกธนกะตียากแล้วครับลูกนี้ ยังเสยได้
อ่ะ
อัชรพร อัดมาเกี่ยวได้เหมือนกันครับ
อือหือ
ดูหยอดฮิโนเอะรู้ทัน ดานี่ดูระเบิดบล็อกไม่หลุดครับ แอนเดียดูอีกทีหนึ่งโอ้ยยังได้ครับใส่บล็อกออกไปยี่สิบแปด
อือหือ
ยี่สิบเจ็ด
ยังเป็น set point ของ JT Marvelous ครับโอ้เซตนี้สนุกเลยครับ ดูครับจังหวะที่ใส่มาลูกนี้บอลไปโดนหัวเน็ตก่อนครับจองกระเด้งไปโดน มือของอัจฉราพรครับแล้วออกไป
เมื่อกี้มันเข้าในนิดนึงเลยจะอยู่ในคอร์ดแล้วนะครับ
อืม
จ้าจ้าต้องชัวร์ครับบอลเสิร์ฟ แดนนี่ดูโดนลุมบล็อกแล้วออกครับยี่สิบแปดเท่ากันเอาครับ จะหกสิบแต้มแล้วครับเซตนี้
โอ้โหคนนี้ คุ้มจริงๆครับ <laughs> สองเซตนี่
สมกับเป็นรอบชิง
<laughs> โอ้โห
ดูเสิร์ฟมา บอลแรกสวย อือหืออ่ะฝั่งนู้นมีโคกะฝั่งนี้มีแอนเดรูครับ
นี่ครับทะลุบล็อกไปเลยครับ
เสิร์ฟแรงสู้เลยหรือเปล่าครับ อือหือเสิร์ฟดีด้วยอ้าวยากหน่อยอัจฉรพร
โอ้โห
โอ้โห วันนี้มาดีครับอัจฉรพรตีลงไปอีกแล้ว
<laughs> ดูลูกนี้
บล็อกได้บล็อกไป ยี่สิบเก้าเท่ากันครับ ธนากะเสยบล็อกเอาไม่หลุดเป็นโอกาสของ NEC บ้าง โคกะตียังติดแต่ล้นซ้ำอีกทีเป็น save block ครับ เอาไปแย่งกันเล่นแล้วโอ้
เอ้า
กากันเองครับจังหวะนี้ NEC เน้นเน้นโคกะ โอ้เหนียวไปไหนครับแต้มนี้ JT NEC อีกรอบหนึ่ง โอ้เรียบร้อยครับแม่ แม่ไปแกว่งกันเองครับแต้มนี้ JT ติดนู่นติดนี่ไปหมดครับ
ดูครับ สามสิบ ยี่สิบเก้านะครับ set point ของ NEC ครั้งแรกเลยครับ
โอ้ดูท่าแล้ว วันนี้ จะมาฝั่ง NEC หรือเปล่าครับแม่ช่วงสำคัญสำคัญที่ทำอะไรก็ดีไปหมดครับ นี่ครับ จังหวะลองได้ อันนี้เป็นแต้มจังหวะสุดท้ายแล้วนะครับมีอยู่จังหวะหนึ่งที่น่าจะตั้งได้ก็วิ่งไปกักกันเองครับ JT โอ้แต้มนี้นิชิซากิเหนียวมากแล้วนะครับแต่เพื่อนน่ะปิดกันไม่ลงเองครับ
อ่า เย็นเส่งนิชิซากิ
เอาครับอัจฉราพรเสิร์ฟ จะเอสเลยหรือเปล่าครับ นั่นแหละครับโอ้โหเกือบ
อ้าว
NEC เน้นเน้น แต้มเดียวจบโคกะไม่ได้ครับโอ้บล็อกยังอยู่ แม่โอกาวะไม่ยอมเหมือนกันครับ
ลูกนี้เนี่ยโคกะ โอ้โหเต็มบล็อกเลยครับ
โอ้นึกนึกว่าจบไปแล้วครับ
ยังไม่จบอีก <laughs> สามสิบเท่ากัน
ธนากาเซิร์ฟ โอ้แต่ฝั่งนี้เปิดบอลแรกดีมากครับช่วงดิวเนี่ย โคกาเซิร์ฟบล็อกไม่ได้ครับขึ้น set point อีกครั้งหนึ่ง
วันนี้นะครับคือดูจากเริ่มต้นเซตมาจนถึงในตอนนี้แล้วคือจังหวะที่เปิดบอลแรกครับหรือรับบอลแรกนะครับของทาง NEC เนี่ยค่อนข้างแน่นอนมาก
ยามาดาครับเสิร์ฟ บอลแรกนิดลึกนิดนึงยังให้ได้แล้วโอ้ยามาดาตะครุบได้ครับโคกะปิดได้ไหมเรียบร้อย สามสิบสอง สามสิบ ครับ NEC ชนะได้อีกในเซตที่สองออกนำสองต่อศูนย์ครับ โอ้สงสัยวันนี้จะเป็นวันของพวกเขาหรือเปล่า